ยังคงไลฟ์ขายของอยู่ทุกวันนะครับสำหรับนานาไรบีน่านะครับที่ตอนนี้เนี่ยต้องขยันหาเงินนะครับเพื่อหาเงินเนี่ยมาใช้ผู้เสียหายนะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับข่าวที่ออกมาเนี่ยความเสียหายเนี่ยถึง400ล้านนะครับซึ่งเธอเองเนี่ยก็บอกไม่ใช่นะครับความเสียหายเนี่ยน่าจะประมาณ100ล้านซึ่งในระหว่างที่นานากำลังไลฟ์อยู่นะครับพอดีมีสายเข้านะครับแล้วนานาเนี่ยก็เลยขอตัวนะครับออกไปโทรศัพท์ด้วยสีหน้าที่ดูเคร่งเครียดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเนอะปล่อยให้ดีเจบอยเนี่ยไลฟ์ขายของนะครับอยู่ที่หน้ากล้องซึ่งดีเจบอยเนี่ยก็ได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการบอกเรื่องราวบางอย่างซึ่งดีเจบอยนะครับก็ได้เล่าว่าทุกวันนี้เนี่ยจิตใจของนานาเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเห็นยิ้มหัวเราะนะครับในตอนไลฟ์เนี่ยคนก็ด่าว่าไม่สลดแต่จริงๆแล้วข้างในแกกำกืนทุกวันนี้นางมึนน่าจะฟาดพื้นอยู่แล้วเอาหัวเขกบันไดไปหลายรอบทุกวันนี้ที่นางยิ้มนะแต่ข้างในเนี่ยโอ้โหมีแต่ความทุกข์ซึ่งดีเจบอยบอกว่าดีเจบอยเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าทุกวันนี้เนี่ยนางนั่งอยู่เนี่ยดีเจบอยต้องเอามือขยำตัวนางเพราะนางอ่ะพร้อมที่จะเขวทุกเมื่อและวันที่นางหลุดที่สุดก็ตอนที่เจนนี่เนี่ยได้ไลฟ์สดและพี่บอยชาคินนะครับยังได้บอกอีกว่ามีคนถามว่าแบรนด์เนมอ่ะไม่ขายล่ะดีเจบอยก็เลยบอกว่าเขาขายไปหมดแล้วจ้าเขาเอาของเนี่ยมาขายที่ร้านฉันขายเกลี้ยงเลยขายหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วกระโปรงกระเป๋าต่างๆเนี่ยเรียบร้อยเมื่อก่อนเนี่ยกองเต็มหน้าบ้านเลยแต่ทุกวันนี้เนี่ยที่เกิดปัญหาเนี่ยมันก็เกิดจากความโลภอะรู้ไหมก็สำหรับในช่วงนี้นะครับดีเจบอยเนี่ยก็จะมาอยู่กับพี่นานาตลอดนะเพราะว่าเขาสนิทกันเมื่อก่อนนะเขาจัดรายการวิทยุด้วยกันดีเจบอยนะครับคนที่หน้าตาหล่อที่สุดนะในกรุงเทพและปริมณฑลก็ตอนนี้พี่นานาก็คงหาเงินนะครับใช้หนี้นะครับเพราะล่าสุดเนี่ยก็มีเพจบางเพจออกมาเปิดเผยว่านางก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยแต่ล่าสุดดีเจบอยก็บอกว่าพวกแบรนด์เนมที่กองไว้เยอะๆเนี่ยนานาได้ขายหมดแล้วนะครับก็คงขายเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ผู้เสียหายนั่นแหละนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเรื่องนี้เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีเนาะเพราะว่ามีหลายข่าวตอนนั้นเขาบอกว่าพี่นานาจะได้หมายหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีผู้เสียหายเนี่ยไปที่สถานีตำรวจนะครับก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพุธหน้านี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ยังไงก็ต้องพอแจ้งความเสร็จอะไรเขาก็ต้องตำรวจก็ต้องให้เจรจากันอีกทีนะครับต่อหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยถ้าในจุดนั้นเจรจากันลงตัวว่าจะจ่ายเมื่อไหร่กี่งวดอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็น่าจะจบกันเรียบร้อยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายดีกว่านะครับส่วนพี่นานาก็ตั้งใจฟิตแล้วก็ทำงานหาเงินเพื่อใช้เขานะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาทางคดีความและมาต่อกันที่1ข่าวนะครับเตรียมระเบิดความฮาทั้งประเทศนะครับวันที่31ธันวานะครับกับภาพยนตร์เรื่องปอบดิบดิบนะครับที่เพิ่งปล่อยโปสเตอร์เรียกน้ำย่อยไปไม่นานนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยสร้างความฮือฮาอีกระลอกนะครับเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้คว้าตัวทีมนักฟุตบอลที่สุด fever นะครับก็คือหมอนทองวิทยานะครับมาร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นครั้งแรก งานนี้นะครับจากที่เคยวิ่งไล่ลูกฟุตบอลในสนามนะครับครั้งนี้ต้องมาวิ่งหนีผีปอบในตำนานนะครับที่รับบทโดยแม่หน่อยณัฐนีนะครับถ่ายทอดความหลอนแบบสุดเครื่องเลยนะครับจนเกิดเป็นฉากวิ่งวุ่นนะครับขึ้นรถขนฝันลงโอ่งกันอย่างอลหม่านสุดๆเลยครับซึ่งการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับก็ยกกองถ่ายไปที่โรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็สนุกสนานคึกคักนะครับเพราะน้องๆทีมฟุตบอลเนี่ยไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่เขาบอกว่าจากวงในนะเขาบอกว่า inner น้องๆเนี่ยมาเต็มมาก acting กันสุดฤทธิ์แม่หน่อยเนี่ยก็ยังเอ่ยชมเลยนะครับงานนี้นะครับแฟนๆสายฮาสายหลอนเนี่ยเตรียมให้พร้อมเลยนะครับกับปอบดิบดิบนะครับที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับการลงโอ่งแบบจัดเต็มนะครับ